ดราม่าสนั่นค่ะหลังผู้จัดออกมาประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตนนท์ ธนนท์แบบกระทันหัน สาเหตุก็มาจากวีซ่าไม่ผ่านนั่นเองค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวค่ะหนุ่มนนท์ ธนนท์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆของนักร้องหนุ่มมากความสามารถอย่างนนท์ ธนนท์ที่อยู่ในเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ถึงกับบ่นเสียดายค่ะ เพราะล่าสุดทางผู้จัดงานอย่าง Make Off ได้ออกมาแจ้งข่าวให้แฟนๆได้ทราบว่าเลื่อนการจัดคอนเสิร์ตนนท์ ธนนท์ออสเตรเลียทัวร์ Live in Melbourne ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง กันยายนนี้เนื่องจากติดปัญหาในการดำเนินเรื่องวีซ่าค่ะ ทางผู้จัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนคอนเสิร์ตออกไปก่อน โดยต้องเช็คคิวงานของศิลปิน และปัจจัยอื่นๆค่ะ จึงจะสามารถกำหนดวันจัดงานได้อีกครั้ง โดยหลังจากที่เผยแพร่ข้อมูลออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับความคิดที่หลากหลายจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และปรากฏว่ามีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะ ได้เผยแพร่ข้อความที่ Make Off Event เนี่ย แจ้งข่าวให้แฟนๆได้ทราบผ่านทาง ไลน์ Official Account ค่ะว่าเราต้องขอปิดบัญชีตัวเองนะ จะคืนเงินค่าบัตรค่ะ ว่าวีซ่านนท์ไม่ผ่าน เหตุผลที่ทางผู้จัดงานให้มาก็คือไม่ make sense มากๆ เขาไม่เชื่อว่านนท์เนี่ยเป็นศิลปินค่ะ ไม่เชื่อว่านนท์จะกลับไทย ไม่เชื่อแม้กระทั่งว่าอยู่สังกัด Love Eat ค่ะ ทางเราเนี่ยให้เอกสารไปจนไม่รู้จะให้อะไรแล้วจริงๆ ทำเต็มที่แล้ว ซึ่งเราเองก็ประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้มาบอกตัวเองก่อน เพราะจะได้ทยอยคืนเงินค่าบัตรนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทวิตเตอร์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ แห่รีทวิตกันจำนวนมากเลยทีเดียว ต้องรอดูว่าดราม่าดังกล่าวค่ะจะจบลงยังไง เพราะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางผู้จัดงานออกมาประกาศแบบนี้ค่ะ ก็เกิดดราม่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และงานคอนเสิร์ตของหนุ่มนนท์ ธนนท์ค่ะ ที่เมลเบิร์นจะกลับมาจัดได้อีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองจนล่าสุดค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะ หลังจากที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นค่ะ หนุ่มนนท์ ธนนท์เนี่ยก็ออกมาโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวค่ะ โดยโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นสุดฮาค่ะว่า ถ้าไปยื่นว่าเป็นตลกบอยแบนด์ตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะผ่านตั้งนานแล้ว ต้องบอกเลยว่าท่ามกลางแฟนๆค่ะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความรักและความเอ็นดูหนุ่มนนท์นั่นเอง และแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปส่งกำลังใจให้หนุ่มนนท์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เอาเป็นว่าต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าสรุปแล้วหนุ่มนนท์จะได้มีการจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศออสเตรเลียหรือเปล่าเพราะว่าเชื่อเลยค่ะว่าแฟนๆที่ออสเตรเลียเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยหนุ่มนนท์กันอย่างแน่นอนค่ะแล้วถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ